สวัสดีครับวันนี้ มารีวิวกลองครับของเล่นใหม่ครับ สั่งมาจาก Lazada ครับ ของบุบนิดนึงครับแต่ว่าแกะดูข้างในแล้วโอเคอยู่ครับ กลองซิลิโคนนะครับ มาไว้สำหรับซ้อมเล่นดนตรีครับ มาดูครับข้างในมีอะไรบ้าง นี่เป็นตัวกลองครับกับลำโพงเป็นแบบมีลำโพงในตัวนะครับ ของก็จะมีแถมมาคือไม้กลอง คู่แล้วก็ นี่น่าจะเป็นสาย ที่เอาไว้เสียบเข้ากับเฮดโฟนเลยเสียบเข้ากับตัวลำโพงนะครับ นี่เป็นสาย สายสำหรับเสียบ ต่อไฟ สาย อะแดปเตอร์ครับ รับต่อเข้ากับไฟ แล้วตัวนี้ ผมก็ไม่ ทราบว่ามันคือยังก็หนึ่ง เดี๋ยวถามผู้รู้ก่อนครับ
Hi-hat
ไฮแฮทกับ
คิก
คิก
คิกหรือกระเดื่อง
ที่กระเดื่องด้วยกระเดื่องคู่ มาลองดูครับ ในตัวเครื่องก็จะมีปุ่ม ด้านหลังเป็นปุ่มเปิดปิดครับ on off แล้วก็ ยู เอส บี พี ซี ก็ตัวนี้ครับ สายอะแดปเตอร์ต่อสายอะแดปเตอร์ แล้วก็อย่างในฟูส โอ้อ่านยังไงวะ <laughs> เดี๋ยวครับไว้ต่อ
อันอันที่เหยียบ
ไอ้ไอ้ที่เหยียบคือตัวนี้กระเดื่องกับ ไฮแฮทเป็นหรอ
เออ
โฟนเอ headphone ก็คือตัวน่าจะเป็นตัว
ต่อลำโพง
ต่อลำโพง นี่ เอ็ม พี สาม ตัวข้างบนก็จะเป็น ตัวนี้ power ก็เป็นไฟแจ้ง สถานะ ตัวนี้ T บวกกับ T ลบ
คืออะไร
นั่นน่ะจะไม่แน่ใจนะเป็นเป็นตัวหน่วง ตัวเฮ็ดไอ้กองหน่วงบ่สาเร็ว
อ๋อโอเค
น่าจะประมาณนี้นะ Start Stop ก็ ปุ่มหยุดสำหรับหยุดแล้วก็เริ่มเล่นพวกฟังก์ชันพวกนี้ R ยังกับ R H P S Y บ่ H Y
อืม
น่าจะเป็นปรับ
ริทึม
ทึม
อืม
ต้องเชิญผู้รู้มาอธิบายเพิ่มครับ อ่ามามา ปุ่ม play กับปุ่มเล่นแล้วก็ rec rec นี่คือ
Record
record อัดอัดมาอัด
อัด
demo อันนี้เป็นปุ่มพวกเองก็ดนตรีที่ไป
ไว้ซ้อม
ไปซ้อมสไตล์สไตล์คือ
รูปแบบรูปแบบของ
รูปแบบของกลองนะ
กลอง
นี่ volume เพิ่มเสียงเสียงลองต่อดูครับ ลองเสียงออกจากลำโพงก่อนครับ เสียงก็โอเคครับ
ลองเหยียบบังดู อันนี้
ตัวนี้ hi-hat ป่ะ
hi-hat hi-hat จะอยู่ทางซ้าย
hi-hat ได้แล้ว เรื่องขวา
ขวา
มือใหม่หัดตีครับ ถ้าเหยียบตัวนี้จะไม่ดัง อันนี้คือท่อม ตีก็ดังเลยครับไม่หน่วงมากครับ มันเป็นครับ เดี๋ยวลองออกลำโพงครับ ลองปรับสไตล์ใหม่ หน่วย สไตล์มีหลายแบบให้เลือกครับ โอ้หลายแบบเลย อันนี้มาตรฐาน อันนี้เป็น demo โมเมนต์ แล้วก็อันนี้คือกดหยุด เดี๋ย ต่อลำโพงดูครับ เสียงมันจะดี ลำโพงใหญ่
เสียงดีแน่นอน
ว่าพอดี
ไฟบ่เข้าเด้อนะ
เอา
เสียบแจ็คไหม เสียบไอ้อันนั้นไหม
อุ้ย กินไปแล้ว
<laughs> ก็บ่เสียบอันปลั๊กมันเนาะมันก็สิมีไฟ
เอ้ยผิดกลับแล้ว โอเคครับ โอ้เสียงดังสุดยอดมาเลยครับ เหมือนกลองจริงครับ โอ้ย ต้องให้ มืออาชีพครับ <laughs> มาลองดูเลย
อ้าว ยังไม่เห็นเลย
มืออาชีพมาลอง
คือบ่เป็นเพลง คือบ่ตีเป็นเพลงแหน่
เฮ้ยเสียงแตก เสียงเสียงแน่นขนาด
ลดลดเสียงเลยบ่
จะเปิดเพลงกัน แค่นั้น
มันเสียงดังแห้งเลย
เสียงแห้งลดเสียงลงเลย
เห็นหน้าข่อยอยู่บ่ คนสิเบิ่งวิวนี่ก็ญ้อนเห็นหน้าข่อยเท่านั้นแหละ
โอ้อาร์ตเลยนี่ เอาที่ไหนอยู่อะ
เอาซื่อๆ
อาจสิบ่กระทบ ที่เฮาสองคนฮักกัน มาฮอด มื้อ ก็ยังคือเก่า อ้ายบ่เคยเปลี่ยนแม้เวลาผ่าน โดนปานใดก็ยังคือเก่า มีแต่เจ้าผู้เดียวอยู่ในใจของอ้าย ให้เจ้าฮู้เอาไว้เด้อ คำแพง แม้โลกสลาย แม้เป็นเศษดินเศษหิน และทราย แต่ความฮักบ่เคยจืดจางจากใจ ของ อ้าย ตอบแทนความฮัก ที่เจ้ามีให้กับอ้าย ขอบคุณหลายๆที่มอบหัวใจให้ดูแล สิเก็บรักษา กันเอาไว้ จนเฒ่าจนแก่ สิคอยดูแลรักษาเจ้าไว้ให้ดี
โอเค พออยู่บ่ โอเคครับ เสียงสุดยอดอยู่ครับ
สุดยอดครับสุดยอด
เสียงก็เหมือนรถจริงแต่ว่าจะ
พ่อได้แก้คัด
ก็ได้กะครับ โอเคครับจบคลิปเลย
เดี๋ยว จบคลิปไปแค่นี้ คลิปหน้า เต็มสูตรมีกีตาร์สองตัวแล้วก็กลอง โอเค วันนี้ พอแค่นี้ บ๊ายบาย